สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก ในช่วงพลบค่ำนั้น ตรงกับวันเสาร์แรมเจ็ดค่ำเดือน สิบสอง ของปีฉลูวัวน้ำ คุณมีเลขหนึ่งเลขสี่เป็นเลขนำโชค และมีสีฟ้ากับสีเหลืองเป็นสีถูกโฉลก สำหรับคำถามที่คุณถามถึงการงานว่ามีความตั้งใจอยากจะทำกิจการเปิดร้านเป็นของตัวเอง จะทำได้หรือไม่หากเป็นไปได้ช่วงไหนน่าจะเหมาะกับการเริ่มต้นทำกิจการใหม่นี้ เมื่อเส้นวาสนากับเส้นอาทิตย์ในมือข้างขวามีจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งบนเส้นใจ นั่นย่อมหมายถึงการริเริ่มการลงมือทำในสิ่งใหม่ๆของคนที่มีความมุ่งมั่นจะเกิดขึ้น และจะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ และช่วงเวลาที่เหมาะสมเวลาที่มีทั้งความสะดวกจะเริ่มตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีของคุณเป็นต้นไป เพราะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตมีความลงตัว คุณมีทั้งความสามารถและประสบการณ์ กับความชำนาญในกิจการที่ตัวเองอยากจะทำ อีกทั้งคุณมีคู่ครองที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี เป็นคู่ที่คอยสนับสนุนกัน ก็ย่อมเรียกได้ว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว และสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเหมาะที่จะเป็นผู้นำก็คือ เส้นสมองที่แสดงออกมาว่าคุณเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูง สามารถสร้างศรัทธาให้มีผู้คนเชื่อฟัง และความสามารถนี้ก็ต่อยอดไปถึงการดูแลกิจการ และการดูแลลูกค้าให้เกิดความประทับใจได้ดีอีกด้วย และกิจการของคุณจะเป็นกิจการที่มีผู้คนมาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย ที่ทั้งเนินอาทิตย์และเนินพุธในมือต่างก็แสดงให้เห็นเป็นเครื่องหมายโชคลาภมาสนับสนุนให้การทำงานนี้สำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดี และอีกสิ่งหนึ่งที่บอกได้ว่าคุณมีโชคในการริเริ่มทำงานใหม่ๆก็คือ เส้นชีวิตที่ทำมุม สี่สิบห้า องศา เป็นเส้นที่ค่อนมาทางเนินจันทร์ ที่มีความหมายออกมาว่า การออกเดินทางไปต่างถิ่น การไปในสถานที่ใหม่ๆ การเดินทางไกล จะเป็นการสร้างหลักฐานสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและจะประสบความสำเร็จเมื่อได้ลงมือทำ เพราะในมือมีเครื่องหมายหลักฐานมั่นคงเกิดขึ้นให้เห็นทั้งสองมือ โดยเฉพาะฝ่ามือข้างซ้ายเองนั้น แสดงให้เห็นถึงการเดินทางไกลหลายครั้ง ก็ย่อมหมายถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนั่นเอง ส่วนคำถามที่คุณถามว่าจะมีโชคลาภจากการถูกรางวัลใหญ่หรือไม่นั้น โชคของคุณส่วนใหญ่จะได้มาจากการทำงานและจากการทำกิจการมากกว่า สังเกตได้จากเนินพุธที่มีเครื่องหมายโชคลาภเกิดขึ้นทั้งสองข้าง บนเนินอาทิตย์เองก็ส่งเสริมทั้งสองข้าง ไปจนถึงเนินเสาร์ก็ยังปรากฏให้เห็นเครื่องหมายโชคลาภขึ้นทั้งสองข้างอีกด้วย นี่จึงเป็นโชคที่ตำรายกให้เป็นโชคของคนที่มีฐานะดี จากปานกลางไปจนถึงร่ำรวยได้เลย และมักเป็นชีวิตที่มีความเป็นอยู่ที่ดี เป็นผู้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ส่วนความรั่วไหลและการใช้จ่ายออกไปนั้นก็มีอยู่ด้วยเช่นกัน แต่เป็นจำนวนที่ไม่มากมายจนเกินไป จึงเป็นสิ่งเดียวที่คุณควรใส่ใจ และควรมีความรอบคอบในการใช้จ่าย เพราะอย่างน้อยก็ไม่ประมาท อีกหนึ่งคำถามที่คุณอยากรู้ว่าในชีวิตมีอะไรที่จะต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพ และหากจะพูดไปตามความจริงแล้วนั้น สุขภาพของคุณเป็นสุขภาพที่เข้าขั้นดีถึงดีมาก ไม่มีสิ่งใดที่จะต้องเป็นห่วงหรือวิตกกังวลมากจนเกินไป แค่คุณใช้ชีวิตปกติ เลือกบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ คุณก็จะมีชีวิตยืนยาวเป็นร่มโพร่มไทร ได้อยู่กับลูกกับหลานไปอีกนานแสนนาน แต่สิ่งเดียวที่คุณควรหลีกเลี่ยง กลับเป็นกิจกรรมที่มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำลึก การว่ายน้ำคนเดียวแต่เพียงลำพัง หรือกีฬาต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำทั้งหมด จะต้องมีความระมัดระวังให้มากที่สุด หากคุณปฏิบัติได้เช่นนี้ ก็ย่อมลดความเสี่ยงเหล่านี้ไปได้ และนี่ก็เป็นสิ่งเดียวที่คุณต้องระวัง หากจะพูดถึงสุขภาพ มาถึงคำถามเกี่ยวกับลูกสาวของคุณแม่ที่เป็นคนเกิดวันอาทิตย์เดือนยี่ปีมะเสง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกของคุณแม่เป็นเด็กที่เกิดในช่วงเวลาบ่ายของวันอาทิตย์อีกด้วย นี่เป็นเวลาของคนที่มีอำนาจวาสนา มีพร้อมสติปัญญา ที่เขาสามารถเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี เพราะเขาเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน ที่เขาสามารถทำงานได้ทั้งงานแบบราชการ และงานที่เป็นกิจการของตัวเองก็สามารถทำได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เขามีโชคที่จะได้รับมรดกตกทอดจากคุณแม่ จากสิ่งที่คุณแม่ได้สร้างสมเอาไว้ เพราะในฝ่ามือของคุณที่ทั้งเนินสุขกับเนินจันทร์มีความสมบูรณ์ กับโชคลาภที่แสดงให้เห็นบนเนินต่างๆ ทั้งโชคที่เกิดขึ้นบนเนินพฤหัสก็สนับสนุนการทำกิจการของตัวเองเป็นอย่างมาก และเมื่อนำเอาเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ และเส้นวาสนามารวมกัน ก็ยังเกิดเครื่องหมายการเงินขนาดใหญ่ให้เห็นในมืออีกด้วย ลายมือของคุณจึงสามารถสรุปได้ว่า นี่เป็นมือที่จะสร้างสมทรัพย์สมบัติเอาไว้มากพอ ที่จะส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปได้มากที่สุด คุณจึงมีเพียงสิ่งเดียวที่ต้องระวังก็คือ การใช้จ่ายที่อาจเกิดจากตัวเอง หรืออาจเกิดจากการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น จากความมีเมตตากรุณาของตัวเองเท่านั้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณทำตามความฝันให้ได้ ให้พบกับความสำเร็จอย่างสะดวกโยธินตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้นะครับ และนอกจากกำลังใจที่เรามีให้กันแล้วนั้น หากมีพรใดที่ประเสริฐสุด เราก็จะขอให้พรอันประเสริฐนั้น จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว จงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะคิดหรือหวังในสิ่งใด ก็ขอให้คุณสมหวังดั่งตั้งใจด้วยเถิด ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม